สวัสดีครับผมเปาเดินสำรวจป่าล่าผีนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพา พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ไปหาเพื่อนผมนะครับ
หายตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วใช่ป่ะ
ใช่พี่มันเขาเดินหลงป่าไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ
เราเป็นคนมาจากต่างจังหวัดใช่ไหม
ใช่ครับ ก็พอดีผมก็ได้ชวนพี่วิชัยและเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับผมวิชัยนะครับผม
เอา
สวัสดีครับผมเล็ก LAK นะครับ
ก็วันนี้เราจะไปตามหาเขาใช่ป่ะพี่
ใช่
เขาหลงป่าไปนะพี่นะ ก็ไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ว่าหลงป่าหรือว่ากลับไปไหนหรือเปล่าเพราะว่า
ใช่
ปกติเขาจะมาอยู่กับเองใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ถ้ามาอยู่กับเองหรือว่าตรงนี้ไม่มีสัญญาแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่าจะมีเสียงรถมารบกวนได้นะครับแต่ว่าสัญญาไม่ถึงผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วก็เราโทรห่างกันไม่ติดเลยนะท่านผู้ชม
ใช่
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปป่าลึกประมาณไหนนะ
ใช่ใช่เราก็ต้องตามหาเขาวันนี้ให้เจอนะพี่
ใช่ครับ
ครับผมก็เพื่อไม่เสียเวลากันครับผมก็ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ
ครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับผม
ไป
ไปครับ
ผมกำลังจะ
ไม่ใช่
ตามหาเพื่อนผมนะครับตอนนี้ก็
แดงน้องแดงน้องแดงอายุแต่อายุน้อยกว่าเรา
วิวดีมากเลยนะพี่นะ
น้องแดง
ตะโกนเรียก
แดง
โอเคครับ
น้องแดง
นี่นะพี่วิชัยก็ตามเรียกนะครับ
เอาเองเรียกนี้อาจจะจำเสียงเองได้อะ
ได้
เพื่อนหายไปไหนแล้ววะท่านผู้ชม
ถ้าลงขึ้นไป
คือเพื่อนน้องเปานะเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ
น่าจะลงขึ้นไปฝั่ง ข้างบนนะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะ มาทางนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราแยกย้ายกันหาป่ะ
เล็ก เล็ก เธอ ไป
คือแบบไม่รู้ว่าน้องของเพื่อนของน้องเปาเนี่ยหายไปตั้งแต่ตอนไหนนะ เปาเพื่อนน้องมานานยัง
เอาไป
ฝั่งนี้นะครับเป็น
อะไรนะ
ที่แบบว่า
เพื่อนเองอะมานานยัง
เดินไปถึง
โอ้มันมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะพี่เขาบอกว่า
ตั้งแต่เมื่อเช้าตอนนี้ก็10 โมงแล้วใช่ป่ะ
ใช่พี่
เล็ก เดี๋ยวเราแยกย้ายกันหาป่ะ
ใช่
คือแบบป่ามันทึบแล้วก็มันหายากนะ
ถ้าลงไปฝั่งพม่านี่แย่เลยนะ
แย่
เพราะมันเป็น เขตชายแดนนะถ้าขึ้นตามเส้นนี้ไปเรื่อยๆมันจะเป็นชายแดนนะทุกคน
ใช่ครับ
ก็ชายแดนก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับจากข้างล่างนี่ก็ขึ้นไปประมาณลูกหนึ่งก็น่าจะถึงครับพี่นะ
ได้ยินเสียงคุยกันป่ะ ได้ยินเสียงคุยกันป่ะ ไม่รู้เหมือนเสียงคุยกันเลยป่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้ดิ
ขึ้นไปตามทางด้วยแล้วก็ตะโกนเรียก
เจอเลยทางนี้แล้วเราจะ
เราจะย้ายกันหา
ไอ้นี้นะ เราจะแยกย้ายกันหานะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะเพื่อนของน้องแดง เพื่อนของน้องเปาเนี่ยนะ แดง แดง ไอ้เล็กไอ้เบาเองคอยเรียกประจำนะเผื่อมันจะเสียเองได้
ได้พี่
เดี๋ยวทางนี้ก็มีทางหนึ่ง
เส้นนี้ก็มีนะ คือมันมีหลายเส้นมากเลยนะครับ นี่ด้วย แล้วก็เส้นที่พี่วิชัยไปนะผม ก็เดี๋ยวผมจะเดินไปเส้นนี้นะครับผม
คือถ้าอยู่เนี่ยมันจะกลับมาหาเองถูกไม่ใช่หรอเปล่า แล้วเขาไปหาลึก ไปป่าลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมว่าน่าจะลึกนะพี่ถึงกับกลับมาไม่ได้นะ
เดี๋ยวเบาเองไปฝั่งนี้นะ
โอเคครับ
ไอ้เล็ก ไปฝั่งนู้นนะ
ข้อ 24ก็ ผมและเพื่อนเล็กและพี่เจนชัยนะครับก็ตอนนี้ก็เรา กำลังจะแยกตามหาเพื่อนแดงผมนะพี่ ตอนนี้เพื่อนแดง ว่าไงพี่ ว่า แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม พี่เจนชัยก็เขาเจออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ เขาเรียกผมไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า
เนี่ยกระเป๋าสีแดงนะใช่ป่ะ เพราะว่าที่เองบอกว่าใส่กระเป๋าสีแดงอะ
ใช่ใช่พี่เนี่ย
ใช่ป่ะ
นั่นแหละ
ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
อ้าว
ผมว่าน่าจะ
ไม่มันหาหน่องไม้มันก็ต้องสะพายไว้ดิ
ใช่
เฮ้ยแล้วไม่ไปไหนแล้ววะ
มันไปไหนวะ
มันหายเฉยเลยครับทุกคน
ได้
แดง
ไม่ได้ยินเสียงโต้กลับมาเลยนะครับ
ไม่คือแบบ ถ้ามันหาหน่อไม้เจอเนี่ยมันจะไม่มาวาง ไอเขาหาหน่อไม้หรือหาเห็ดเขาจะสะพายตลอดเลยนะกระเป๋าเนี่ย
ใช่ใช่พี่ แล้วทำไมเขามาวางอย่างนี้วะ
เฮ้ยแสดงว่ามันยังอยู่ไม่ไกลแน่ๆเลย
ทำไมเขามาไปด้วย
หรือว่ามันไปนั่งปัสสาวะหรืออุจจาระก่อนเหรอวะ
เอ๊ะตรงนี้เป็นร่องน้ำเนี่ย
มัน อะไรเล็ก
ตรงเนี้ย
เจอรอยเท้าเปล่า
ไม่เจอ แต่น้องมาหาดูแถวๆนี้กันเนาะ
ไปเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเองไปเรียกที่เดิมนี่แหละเดี๋ยวพี่ขึ้นไปทางนี้ นี่แหละกระเป๋าน้องแดงนะท่านผู้ชม น้องแดงของเพื่อนน้องเปานะครับผม ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปไหนนะ เอาเราเรียกมาบ่อยเด้อ
โอเค มันไปฝั่งไหนวะ
ไม่คือแบบตอนนี้ เราผมปรับกล้องก่อนนะครับปรับกล้องนะท่านผู้ชมขออภัยที่กล้องสั่นไปนะครับ คือขาตั้งกล้องเริ่มจะพังแล้วนะครับผมก็เลยอาจจะ มีเสียงสั่นจะดังแต่ของที่เราซื้อมานะ เราก็ต้องใช้ให้คุ้มหรือว่าใช้ถึงพังนะครับเราถึงจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ
ผมว่ามัน น่าจะแถวๆนี้เลยเนาะพี่นะแต่แค่ว่า
ใช่
ไม่ค่อยได้ยินนะพี่
ป่ามันทึบด้วยแหละ
ใช่ใช่ ผมว่าเดี๋ยวเราจะลองตามหาทั่วๆดูนะครับ
เล็ก
เฮ้ย พี่ใครวะ ถามป้าเขาได้ปะ
เราถามดิ เจอคนด้วยวะเจอน้องแดง
เจอคนนะครับท่านผู้ชม เหมือนเขาไปหาหน่อไม้มานะพี่นะ
อย่าไปแทงหน้าเขาอย่าไป
เออ
กระเบื้องครับ เจอคนชื่อแดงไหมครับกระเบื้อง กระเบื้องได้เห็ดบัก
เอาเจอ
โอ้ได้เห็ดด้วยแหละมาดูดิ
โอ้ย
ดูก่อนนะกระเบื้องนะ ผมไม่ถ่ายหน้ากระเบื้องนะ ผมแค่ดู คือแบบเราเจอกับคุณลุงเนี่ยนะผู้ชมคือแบบน่าจะขึ้นหลายวันแล้วแหละนะ
อืม
เห็ดคนอันนี้กระเบื้องไข่ไหมเนี่ย
ไข่
ไข่เหรอ
อืม
โอ้น่าจะหลายวันแล้วแหละดูดิท่านผู้ชม คือมันบางแล้วนะกระเบื้องนะ
นี่ครับ
ไม่ค่อยยืน
เห็ดโคนนะพี่นะ
ใช่แล้วกระบื้อเจอไอ้คนชื่อแดงไหมครับผมน้องแดงแต่เขาไม่รู้จักหรอมาเปล่า
ไม่น่าจะรู้จักหรอกพี่ผมว่า
ใช่ใช่
ลงเดนี่ ลงนี่แหละ
ไม่ใช่ลุงครับ
เอาลุงเขาชื่อลุงแดงแต่
ไม่ใช่อันนี้ลุงแดง
อันนี้ลุง
เพื่อนผม เพื่อนผม
ไอ้ใช่
เพื่อนผมชื่อแดงมึงเจอมึงปะ ไม่เจอ
เขาไม่เจอนะท่านผู้ชม
โอเคครับอันนี้ผมไปตามหาเพื่อนผมไงเพื่อนผมหายตั้งแต่เมื่อเช้าเลย
อ๋ออ๋อ
ไม่รู้ว่าเขาไปไหนวะ
โอเคพี่เดี๋ยว
ไม่ใช่คือแบบดูเห็นแล้วน่าจะนานแล้วนะ
ครับ เพิ่งวันนี้แหละเขาเพิ่งไปหาเจอแล้วอย่างนี้
ใช่ปะ กะว่าจะซื้อแต่ว่าอยากได้เป็นตุ่มอ่ะ
อืม
อันนี้คอมอันนี้บัง
ตูม เจอมั้งมึงเจอ
ฮะ
ตูม
ตุ่มไม่เจอ
อืม
โอเคครับผม
เออ
ก็ขอบคุณครับโย
คือแบบน้องเขาขยันด้วยนะขยันช่วยพ่อแม่ทำ
อืม
มาหากินนะท่านผู้ชม
นี่นะ โอเคครับผม
ขึ้นไปกันเขาบอกว่าเขาไม่เจอนะแล้วเขาไม่รู้จักด้วย แต่ว่าลุงเขาเหรอชื่อลุงแดงนะครับเมื่อกี้นะ ตัวเล็ก
ตัวเล็กหายไปเลยคนหนึ่งอะ
ตัวเล็ก อยู่ไหน เจอเปล่า เงียบเลย
อืม
อยู่ไหน ไปทางไหนวะบอล
มันไปได้หมดอะพี่ <laughs> ถูกแล้ว
ไปได้ปะ
มันไปได้หมดแล้ว ให้ผม หรือว่าจะเดินไปหาตัวเล็กอะ แบบเราเดินไปหาฝั่งนู้น
เราไปหาดิเราไปหาดิ
เดี๋ยวเราลองไปดูนะ
อันนี้ไปได้ปะ
ไหนไป
ตรงนี้
ไปได้ลองเดินขึ้นไป
คือแบบเปาก็เรียกไปบ่อยนะ
แบบ
คือแบบผมมีเวลานะถ้าไปหาไม่เจอนะเราก็ต้อง ผมก็ต้องไปทำงานที่อื่นแล้วนะ แดง
ได้ ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันแป๊บนึงครับ เหมือนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่คือแบบมันหายไปไหน จริงๆมันก็มีทางเดียวไม่ใช่หรอปะ ทางที่ชาวบ้านเขามาหาเห็ดกัน
จริงๆเนี่ยโซนเนี่ยพี่เขาหากันทั่วเขาเนี่ยแหละพี่
แล้วมันหลงไปไหนวะ
ไม่แน่ใจนะพี่ป่าไม่ใช่เล็กๆด้วย <laughs> ป่ามันกว้างใหญ่นะ
ใช่
ป่าที่เนี้ย
คือตอนนี้ก็ยุงกัดเลยอะเจอไหม คือแบบไม่เจอทั้งที่ป่าก็ไม่ได้รกมากนะ จริงๆมันน่าจะเรียกกันได้อยู่นะท่านผู้ชม
นู่น เพื่อนเล็กผมอยู่ข้างบนแล้วนะครับ เล็กเจอมั้งปะ
ไม่เจอ คือลำบากด้วยนะ
ไม่เจอคือลำบากด้วยเพื่อนเล็กบอก
มาเดี๋ยวเราเดินขึ้นกันต่อเลย คือไปหาไม่เจอก็แย่เหมือนกันนะป่า
ใช่พี่ถ้าเราไม่เจอนี่สวยแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาจะลงไปถึงไหนเนี่ย
ใช่ มาเดี๋ยวเราตามกันต่อ คือทางตรงนั่นแหละมั้ง
แต่ย่างมันอยู่ตรงข้างล่างนู่นนะพี่นะ หายไปไหนวะถามลุงเขาลุงเขาก็ไม่เจอนะครับ
เอาแล้วนี่ของใครเนี่ย มีหน่อไม้เต็มเลย
นี่ก็ <coughs> นี่
ของใครวะป๊า
ก็น่าจะเป็นของชาวบ้านแหละมั้งพี่ผมว่า
แต่เราไม่ต้องไปยุ่งนะ เพราะว่าเขา
<coughs> นี่นะครับ
จะได้แต่ละอย่างนะ
เป็นกระสอบเลยนะพี่นะ
ใช่เป็นกระสอบเลยอะ มาเดี๋ยวเราเดินกันต่อ
โอ้
ป๊า
ย
เหงื่อแตก
เหนื่อยชิบหาย
คือหาไม่เจอแหละ
หาไม่เจอเลยนะแล้วหามาสักพักหนึ่งแล้วนะไหม
คือแบบยุงเยอะนะท่านผู้ชม ใช่
ตะโกนเรียกก็ไม่ได้ยินนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลอง ขึ้นไปเส้นนี้ดูแล้วลองเรียกเขานะ
คือครับท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็ใช้ ไม่มาแล้วนะครับก็คือแบบ น้องปอก็ เดินมาฝั่งนี้นะท่านผู้ชม นี่นะครับแล้วก็ เหนื่อยมากๆเลย
ได้
อะ เจอเปล่า
ได้ ไม่ได้ยินเลยนะพี่นะ
โอเคท่านผู้ชมเราจะขอหาอีกสักพักหนึ่งนะครับเจอเราก็จะต้องกลับบ้านแล้วนะครับน้องปอเนาะ
ผมว่าเนี่ยน่าจะหาไม่เจอแล้วนะ
ยังไงถ้าน้องแดงมาเจอกับชาวบ้านชาวบ้านก็น่าจะพากลับแล้วนะท่านผู้ชม ใช่ปะ
ใช่พี่
เหยียบเขาลง
ต้องรอดูอ่ะ
ไม่รู้หรอกตอนนี้ไม่น่าจะมีนะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ป่าลึกมากนะท่านผู้ชม แต่ก็อาจจะไปกับชาวบ้านหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าชาวบ้านที่เนี่ยเขาหาหน่อไม้เสร็จนะครับ
ใช่ใช่อันนี้
เพราะว่านัดกับเปาไว้10 โมงนะว่าจะกลับมาแต่อันนี้ก็
ยังไม่กลับมาเลยนะครับ
ยังไม่กลับมาแล้วครับช่วงบ่ายแล้ว
อันนี้ก็ 11 โมงแล้ว11โมงหรือว่า12แล้วนะครับชม
ใช่
คือน้องแดงเนี่ยยังไม่กลับมาสักทีนะครับเราก็เลยต้องขึ้นมาตามหานะครับ เนาะโอเคเดี๋ยวเราตามหาไปแยกย้ายกันเลย
แยกกันหาอีกสักพักหนึ่ง
ไป
ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมขอแยกย้ายกันหาอีกสักที่หนึ่งนะถ้าหาไม่เจอก็น่าจะต้องกลับไปรอที่บ้านนะทุกคน
โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขอแยกย้ายกันไปหาน้องก่อนนะพี่นะ ถ้าเจอเนี่ยเดี๋ยวเรา จะหยิบขึ้นมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าไม่เจอเนี่ยเดี๋ยว ผมจะ บอกอีกทีหนึ่งนะ
ใช่เสียงเพื่อนป่ะ ดังมาจากข้างล่างอ่ะ
จากข้างล่าง
ใช่ไหมเดี๋ยวไปนึงนะเดี๋ยวผมฟังก่อนพี่
ไม่รู้ว่ากล้องจะได้ยินหรือเปล่านะใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยว
น่าดังมาจากมุมขวามือนั่นนะ
ไป ผมว่าน่าจะใช่นะ
เดี๋ยวเรา มาจาก
นี่ก็เราก็กำลังจะ
เหมือนเราได้ยินเสียงเรา
กลับมานะครับ เราได้ขึ้นไปข้างบนมาสักพักหนึ่งแล้วนะพี่นะไม่เจออะไรเลยนะครับก็เราเดินลงมาเหมือนเราได้ยินเสียงจากข้างล่างนะพี่นะ ได้
แดง
ไอ้แดง
เสียงมันดังมาจากข้างล่างอ่ะใช่มันไหมวะ
แล้วมันเป็นคนนอกพื้นที่ด้วยไงอันตรายด้วย
แล้วมันไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยมันก็ มันไม่รู้ทางเนี่ยแหละดิพี่ ผมกลัวมันหลงข้ามไปชายแดนนู่นนะครับ
เนี่ยกระเป๋ามาทิ้งไว้ตรงนี้ได้ไงวะ ขออภัยนะ เนี่ยดังมาจากฝั่งนู้นเหรอเปล่า ที่ได้ยินอ่ะน่าจะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งป่ะ แดง
ได้
ว่ามันอยู่ไม่ไกลหรอก จะอยู่ที่นี่ แดง แต่เมื่อกี้มันดังลงมาจากข้างล่างนะ
ไหนพี่ลองเดินขึ้นไปบนนู้นก็ได้
เหมือนทางมันจะตันแล้วอ่ะ
ได้ ไม่ได้ยินเสียงโต้กลับมาเลยนะพี่นะ
เสียหายไปเลยท่านผู้ชม เสียหายไปเลย
ตะกี้ได้ยินเสียงแถวข้างล่างนี่นะ
มันเสียหายไปไหนวะเมื่อกี้มันดังมาจากข้างล่างนะ
ต่างจากฝั่งนู้น
ใช่ ไปเดี๋ยวเราลงไปฝั่งนู้นต่อ เอาลงไปฝั่งนู้น แต่เมื่อกี้มันดังมาจากข้างล่างนะ ก็ไม่ค่อย แยกย้ายกันหาเท่าไหร่นะเผื่อมันลงให้ลงอีกนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้ว่ามี อะไรลงไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะที่ลงอ่ะเราลงเขาลงอ่ะ
เถาลง ใช่ครับ
มันมีอ่ะ
มีพี่
เขาวันหลง
เขาหวานลง
ที่แบบว่า
เขาเรียกว่าเถาหลง
แต่พวกนายพรานเขาจะบอกว่า มันจะหลงได้
ถ้าใครไปข้ามโดนมันอ่ะจะหลง
อันนี้เราขึ้นไปทางนี้ดิ เราขึ้นไปทางนี้ดิ
ไหนพี่ลองแยกกันหาดูวะ แดง แดงเพื่อน
หาไม่เจอ จริงๆเมื่อกี้มันก็ดังมาจากข้างล่างนี่นะ
ไอ้แดงมันไปไหนวะ มันหายไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะมันนัดผม10 โมงนะพี่นะ ให้มาเจอกันนะครับ ตรงนี้ คือผมมาแล้วไม่เจอเลยนะครับ
เจอไหมเพื่อน
ไม่เจอเลยวะ เดี๋ยวเดินไปข้างล่างหน่อยนะ
โหคนลกเลย
ว่าไงพี่ เลยเพื่อน แดง แดง เอ้ยเล็กเพื่อน
ฮะ
เอ้ยถนนเส้นนี้ไปเส้นไหนวะเนี่ย
เป็นยังไงหลายเส้นเลย
เล็ก
มันมีอะไรก็ไม่รู้นะพี่นะตรงกอน
เล็ก ฮะมีทางเปล่า
มาทางนี้มาทางนี้
ตัวอะไรวะ
เพราะว่าไอ้วันที่เราเจอคนหายป่ะ
อ๋อ จิ้งหรีดนะพี่นะ
คนหลงทางนะ
ได้
แต่วันนี้เพื่อนเราหลงทางแพ้เชอะเลยครับผู้ชม
เอ้ยเล็กเส้นนี้ไปไหนวะ
บอกแล้วอย่าขึ้นมา
เรานะครับ
ไอ้เปาไม่เตือนเพื่อนเลยว่ะ อ๋อที่แนวคนหลงกันเยอะ คนหลงกันบ่อย
ลืมบอกมันไปแล้วโอ้โห ไอ้เส้นนี้ไปไหนวะนะ มันหายไปเส้นนี้ป่ะวะ
ไม่เจอแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ก็ใส่แล้วแหละ
ใช่พี่
ไม่รู้ว่าเพื่อนเราเพื่อนมึงอะกลับบ้านยัง เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
หรืออาจจะลงอยู่บนเขาก็ได้
เพื่อนเองกลับบ้านยังวะ
ถ้าลงที่
หาไม่เจอแล้วอะ
ชายแดนพม่านี่ยุ่งเลยนะ
ไม่ผมว่า น่าจะกลับไปแล้วก็ จะโทรหาเราไม่ติดหรือเปล่า
เพราะตรงนี้ไม่มีสัญญาณด้วย
โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเลย
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราก็ ขอตัวกลับแล้วนะครับพี่
เดี๋ยวเรากลับไปดูที่หมู่บ้านอีกทีหนึ่งว่าอยู่หรือเปล่า
ครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านอีกทีหนึ่งนะว่าเขากลับมาหรือยัง ถ้าไม่กลับเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมคงต้องตามหาอีกทีหนึ่งแล้ว
ตามหาย ใช่
ครับผมก็โอเคครับผม
ถ้าลงตอนกลางคืนนี่ยุ่งเลยนะ